Keep, keep, keep the, the,
ให้แก่ประชาชน เป็นเสมือนเสาหลักที่ค้ำยันความถูกต้อง
keep the, keep, keep,
ตอนที่ หนึ่ง การเริ่มต้นกระบวนการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับจุดเริ่มต้นของกระบวนการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล ซึ่งแบ่งออกได้เป็น สาม กรณี ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กรณีที่คู่ความฝ่ายที่ถูกฟ้องคดี ยื่นคำร้องโต้แย้งเขตอำนาจศาลต่อศาลที่รับฟ้อง สอง กรณีที่ศาลที่รับฟ้องเห็นเองว่าคดีไม่อยู่ในเขตอำนาจของศาลตนระหว่างการพิจารณา สาม กรณีที่ศาลเห็นว่าคดีไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลเมื่อมีการฟ้องคดี กรณีแรกเป็นกรณีที่คู่ความที่ถูกฟ้องคดียื่นคำร้องโต้แย้งเขตอำนาจศาลต่อศาลที่รับฟ้อง เริ่มจากคู่ความฝ่ายที่ถูกฟ้องจะต้องจัดทำคำร้องเป็นหนังสือยื่นต่อศาลที่รับฟ้องในช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนด คือก่อนวันสืบพยานสำหรับศาลยุติธรรมหรือศาลทหาร หรือภายในกำหนดระยะเวลายื่นคำให้การ หรือก่อนพ้นระยะเวลาที่ศาลอนุญาตให้ยื่นคำให้การเป็นอย่างช้าสำหรับศาลปกครองค่ะ โดยแบบคำร้องต้องทำเป็นหนังสือด้วยถ้อยคำสุภาพและอย่างน้อยจะต้องมีข้อมูลดังต่อไปนี้ ในกรณีแรกนี้ คู่ความที่ยื่นฟ้องคดีจะไม่มีสิทธิโต้แย้งเขตอำนาจศาลในคดีที่ตนเองยื่นฟ้องคดีต่อศาลค่ะ กรณีที่สองจะเป็นกรณีที่ศาลที่รับฟ้องเห็นว่าคดีไม่อยู่ในเขตอำนาจของศาลตนระหว่างการพิจารณา โดยระหว่างที่ศาลพิจารณา ถ้าศาลที่รับฟ้องเห็นว่าคดีไม่อยู่ในเขตอำนาจของศาลตน ให้ศาลนั้นจัดทำความเห็นเกี่ยวกับเขตอำนาจศาลส่งไปยังอีกศาลหนึ่งที่เห็นว่าคดีนั้นอยู่ในเขตอำนาจโดยเร็ว และจะต้องดำเนินการภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด คือก่อนศาลมีคำพิพากษา สำหรับกรณีที่สาม คือกรณีที่ศาลเห็นว่าคดีไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลเมื่อมีการฟ้องคดี กรณีนี้จะเป็นกรณีที่เคยมีการฟ้องคดีต่อศาลต่างระบบกันมาก่อน แต่ศาลแรกไม่รับฟ้อง เพราะเห็นว่าคดีไม่อยู่ในเขตอำนาจศาล เมื่อนำคดีมาฟ้องศาลที่สองก็เห็นว่าไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลเช่นกัน ในกรณีนี้ให้ศาลที่สองจัดทำความเห็นเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลแล้วส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการเพื่อพิจารณาโดยไม่ต้องจัดทำความเห็นไปอีกศาลหนึ่ง จะเห็นได้ว่ากระบวนการทั้งสามกรณีที่ได้กล่าวถึงนี้จะเกิดขึ้นได้โดยศาลแต่ก็มีกรณีที่คู่ความสามารถยื่นคำร้องได้เองโดยตรงต่อคณะกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลนั่นคือกรณีที่คำพิพากษาหรือคำสั่งที่ถึงที่สุดระหว่างศาลขัดแย้งกันค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดกรณีนี้ได้ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
Keep, keep, keep the, the,
ให้แก่ประชาชน เป็นเสมือนเสาหลักที่ค้ำยันความถูกต้อง
keep the, keep, keep, keep.